วัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลิวจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การที่หลิวเนี่ยเป็นหอบหืดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็ไปพบคุณหมออยู่ตลอดค่ะ แล้วก็พ่นยาวันหนึ่งเนี่ยสามสี่รอบเลยนะคะ ออกกำลังกายก็ได้แค่แป๊บเดียวค่ะ แค่สิบนาทีเนี่ยมีอาการหอบเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วปกติเนี่ยเวลานอนจะมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ มีหายใจออกเป็นเสียงหวีดนะคะ เหนื่อยง่ายแม้กระทั่งนอนยังเหนื่อยเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะหลิวได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ บาลานซ์ยูนะคะหลิวทานต่อเนื่องแค่เพียง หนึ่ง เม็ดก่อนนอนนะคะ ต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน หนึ่ง กระปุกนะคะ ตอนนี้หลิวมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องพ่นยาแล้วนะคะ หรือว่าถ้าพ่นอย่างน้อยเนี่ยแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีอาการเหมือนหลิวเป็นหอบหืดเหมือนกันนะคะ จะเป็นตั้งแต่เด็กหรือเพิ่งมาเป็นนะคะ หลิวแนะนำผลิตภัณฑ์บาลานซ์ยูตัวนี้เลย สามารถช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริม และรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ เศษ หนึ่ง กระปุกจากราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเซ็ตสุดคุ้ม ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง